ฮะโอเค
อ้าว
ได้ต่อเอางี้เอางี้จริงๆแล้วคือของรางวัลเราล็อกคิวไว้แล้วว่ามันมีจำนวนจำกัดจริงๆนะแต่ว่าด้วยเครื่องเราต้องเป็นกลางเราต้องเป็นกลางอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เอางี้ อะไร เพื่อคุณใจดี อ๋อ เอางี้ เราจะต้องเพื่อความยุติธรรม
ครับ
เป่ายิงฉุบแล้วกัน
อ้าว
มาตรฐานโลกเลย พี่ช่วยเราได้แค่นี้
หรือว่าเราแบ่งแบบชัยชนะไหมแบ่งขวาแบ่งซ้ายชนะคนละห้าสิบห้าสิบนี่
ฮะ
มีสามรางวัลนะ
คนละคนครึ่งเหรอ ฝั่งละคนครึ่ง ของรางวัลคืออะไรกิฟตอบเอางี้ไหมล่ะคุณเอาที่แปะคุณเอาจุกไป
แบ่งไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้
ไม่ได้เหรอเหรอ
มันต้องหารครึ่ง
ปังจุกดีกว่าอ่ะปังจุก ยังยิงเยาปากกระเป๋ายิ
อี
ง
หนูอยากชนะแพ้
หนูได้หมดเลยครับ
อ่ะได้หมดนะเฮียก็จะเป่า
แต่เพื่อไม่เพื่อทุกคนเราต้องทำให้ดีที่สุด
ให้ให้โอกาสพูดแล้วนะหนูไม่พูดเองนะ
อ่ะหนู ต้องชนะครับ
อ่ะออกเลย
ไม่เอา เราดวงเลยครับ
อ่ามาดู
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ยิงชุบ
อันนี้แพ้จริงหรือยอมแพ้ ฮะ
ผมมาคอนเซ็ปต์หัวใจไงหัวใจคนเราเท่ากำมือ ผมปาหัวใจไปหนูก็ทำมือรับหัวใจเฮียไว้ หนูจะเบะปากทำไม
แสดงความยินดีด้วยนะฮะรับกิฟต์ตอบด้านนู้นได้เลยฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณครับ
โอเค
นะครับ
โอเคได้เลยฮะ
ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณที่มาร่วมสนุกนะ
เขาสนุกใช่ไหม
สนุกสิใช่ไหมคุณซีสามสิบ
สนุกไหมฮะ
คุณซีสามสิบสนุกไหมคุณซีสามสิบเดินเลย
เขาหันเขาหันหลังให้ผมด้วย
อ่า สนุกเนาะคุณซีสามสิบเนาะ
สนุกครับสนุก
อ๋อจริงๆนะมันเครื่องมัน error เนาะคุณซีสามสิบนะโทษทีนะโอเคอ่ะตอนนี้เราได้หัวใจดวงที่สองแล้วหรือยัง อ่
เรียบ
แล้ว
า มาแล้วมาแล้วอ่ะงั้นเราเข้าสู่ mission ที่สามกันเลยดีกว่านั่นเองนะฮะกับ mission ของหัวใจที่สามนะครับนั่นก็คือปลุก inner หัวใจเซอร์ไพรส์ลวดลายสาย dance โดยที่นะครับเราจะ ตามหาอ๋อระวังหัวนะฮะ
อ๋อมีอีก
หุย หุย้
โอ
เขามีชักลอก
แค่ชื่อเกมว่าสายแดนผมก็รู้สึกว่าแพ้แล้ว
ทางถนัดของคุณ
ผมเชื่อว่าอย่างนั้น
ไม่ถนัดเมื่อวานไปดูหนูก็ได้ความรู้ใหม่
ว่า
เนี่ย
ไม่ถูกฝั่งนี้ครับ
ขอให้มีท่านี้ในเกม อ่ะโอเคงั้นเราจับผู้โชคดีเลยดีกว่าครับหกท่านหกท่านนะฮะ
หกท่าน
อ่า คนละสาม
ไหน ไหนใครอยากเต้นไหมฮะ
ไม่น่าจะมีนะครับเกม
โอ้ไม่น่าจะมี
ถ้าเกมนี้มาต้อง dance นะ
ดูจากเสียงเพลงแล้วหนู
มันมาก